สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะของม สาม เทอมสองนั่นเอง เรื่องแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ทุกคนเนาะ จะเห็นว่าแบบฝึกหัดนี้นะคะ อ่า มีทั้งหมด อันนี้เป็นมีหลายข้อนะคะ มีข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะแล้วก็มีข้อสาม มีสามข้อนะคะทุกคนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นข้อที่หนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูข้อแรกก่อนเลยนะคะ นี่ไปดูโจทย์ก่อนนะคะ ข้อนี้นะคะ เขาให้หาอะไรเอ่ย แล้วก็ไปเช็คดูก่อนเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงเขียนกราฟของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ ในแต่ละข้อต่อไปนี้ แล้วพิจารณาว่าระบบสมการนั้นมีคำตอบเดียวหรือมีคำตอบมากมาย ไม่จำกัดนะคะหรือไม่มีคำตอบเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเขียนกราฟดูก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายไปนะว่าดูยังไงนะคะ อย่างเช่นอันนี้ข้อแรกเลย นี่ข้อแรก นี่คือระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เห็นไหม มีทั้งหมดสองตัวแปร มันเป็นระบบเพราะมันมีทั้งสองสมการเลยนะคะทุกคน การที่เราจะเขียนกราฟได้ จริงๆวิธีการเขียนกราฟเนี่ยก็คือแค่หาจุดตัดนะคะทุกคนเนาะอ่ะไปดูอย่างเช่นอันนี้สมการแรกข้อที่หนึ่งเนาะ อันนี้ อันนี้ครูจะไฮไลท์สีฟ้านี่คือสมการแรกนะคะ เดี๋ยวเราลองเขียนกราฟของสมการนี้ก่อนนะคะ เวลาเราเขียนกราฟของสมการนี้คุณครูจะแบ่งส่วนออกเป็นสองส่วนนะคะ แบ่งส่วนออกเป็นสองส่วนแบบนี้เลย ส่วนแรกเนี่ยคุณครูเอาเป็นสมการนี้เป็นกราฟของสมการนี้นี่ x นะคะ บวก สอง วาย เท่ากับสี่ ส่วนส่วนที่สองครูแบ่งเป็นสมการที่สองนะคะ นี่ก็คือ สอง เอ็กซ์ นะคะ บวก สาม วาย เท่ากับเจ็ด วิธีการก็คือหาจุดตัดแกน x และแกน y ของแต่ละ อ่า ของแต่ละ อ่า สมการนะคะ ของแต่ละเส้นเนาะ เนี่ย เวลาเราไป อ่า วาดกราฟมันจะได้ลักษณะเส้นตรงทีนี้อ่าลืมเล่าให้ฟังเลยว่ากราฟเนาะประกอบไปด้วยแกนอะไรกับแกนอะไรนะคะ นี่ก็คือแกน x กับแกน y แล้วก็อาจจะลากไว้ก่อนนี่ก็ได้ นี่คือแกน y นะคะ แกนตั้งเนี่ยคือแกน y ส่วนแกนนอนนะคะ ส่วนแกนนอนตรงนี้ก็คือแกนอะไรคะ แกน x ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ละช่องขอห่างกันทีละหนึ่งหน่วยนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอ่ะ แล้วเรากลับมาดูสมการดู อย่างเช่นอันนี้จุดตัดก่อนเอ่ย จุดตัดก่อนเอ่ย อ่ะ จุดตัด จุดตัดอะไรคะ จุดตัดแกน x ก่อน อ่ะ จุดตัดแกน x ก่อน อ่า อ่ะหาจุดตัดแกน x ก่อน โดยให้นะคะ ให้อะไรเป็นศูนย์คะ ให้ y เป็นศูนย์ค่ะทุกคน เนาะก็จะได้เป็น x เท่ากับสองคูณศูนย์เท่ากับอ่าผิดนะคะ x นะคะ บวก นี่บวกนะคะ บวกสองคูณ y ก็คือ สอง y คูณศูนย์อย่างเงี้ยนะคะ y ก็คือศูนย์ก็เขียนศูนย์ลงไปก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับสี่ ทีนี้เราก็หาสมการสองคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์เนาะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับสี่แบบนี้ค่ะ ดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คืออะไรคะ สี่ ศูนย์ นี่ สี่ ศูนย์ นะคะ โอเคไหม ต่อไปหาจุดตัดแกน y อ่ะ หาจุดตัดแกน y อ่า จุดตัดแกน y แกน y ให้อะไรเป็นศูนย์คะทุกคนลองเดาซิ ให้ x เป็นศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้เนาะ นี่ให้ x เป็นศูนย์ พอ x มันเป็นศูนย์แล้วปุ๊บ มันก็เลยเหลือแต่ สอง y เท่ากับสี่นั่นเองนะคะทุกคน สอง y เท่ากับสี่ นี่ก็จะได้เป็น y เท่ากับอะไรคะ อ่ะ สอง y เท่ากับสี่ เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน เราก็จะได้เป็น y เท่ากับย้ายสองที่คูณอยู่ไปหารนะคะ ก็สี่หารสองก็เป็นสองได้แล้ว ดังนั้นจุดตัดแกน y ก็คือ สอง ศูนย์ นะคะ โอเคไหม นี่ ดังนั้นเราก็เอาสองจุดตัดนี้มาลอง มาลองนะคะ มาลองเขียน อ่า เขียนกราฟดูนะคะ เดี๋ยวครูขอลากให้ดูอันนี้นะคะ นี่คือขี้เกียจเขียนใหม่อีกรอบนึงนะคะทุกคน อ่ะ เราก็ลอง อ่า ลงเส้นเลยนะคะ นี่ อันแรกก็คือจุดตัดแกน x ก็คือ สี่ ศูนย์ อ่ะ ทุกคนนับไปเลย ถ้า x เป็นสี่ อันนี้ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์นะคะ นับเลย อันนี้คือจุดกำเนิดทุกคน เดี๋ยวอธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะ นี่คือจุดกำเนิดก็คือจุดเริ่มต้นก็คือ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเอง ทีเนี้ย อันเนี้ยจุดนี้ สี่ ศูนย์ เราก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกคนมันอยู่ตรงนี้ สี่ นะคะ นี่คือ สี่ ศูนย์ จุดนี้ ต่อไปนะคะ จุดที่สองนะคะ จุดตัดแกน y x เป็นสอง เอ้ย เอ้ย ทุกคนอันนี้ผิด อันนี้มันต้องเป็น x เป็นศูนย์นะคะ ทุกคน อันนี้เขียนใหม่ x เป็นศูนย์ y เป็นสองนะคะ นี่นะคะ x เป็นศูนย์ อันนี้คือศูนย์นะคะ x เป็นศูนย์นี่เริ่มต้นที่ศูนย์ เดี๋ยวขอเขียนศูนย์ไว้ให้ก่อน ศูนย์ ศูนย์นะคะ <laughs> อันนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นสอง นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง นี่ มันก็ได้จุดจุดนี้นะคะ ทุกคน ชึบ นี่ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะเขียนนั่นก็คือเขียนเส้นตรงนะคะ ลากผ่านจุดตัดทั้งสอง เราก็ลากเลย ป๊าบ มาแบบนี้ ทุกคนนี่ ลากไปแบบนี้เลย อันนี้ได้ทบทวนในเรื่องของการเขียนกราฟด้วยนะคะ อันนี้ลงมือเขียนเองมันอาจจะแบบ มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยไหม นี่ จิมก็จะได้แบบนี้แหละนะคะ <laughs> ประมาณนี้ทีเนี้ยเส้นตรงอย่าลืมใส่หัวลูกศรสองหัวแบบนี้เลย นี่นะคะ โอ้ลูกหัวลูกศรไม่สวยเอาใหม่เอาใหม่นี่นะคะปั๊บมาแบบนี้ทุกคน อันนี้คือเส้นตรงเส้นนี้มีชื่อว่าเส้นตรงของสมการที่หนึ่งนะคะ ก็คือ x บวก สอง y เท่ากับสี่ เราก็อาจจะระบุลงไปนะคะ ก็คือ x บวก สอง y เท่ากับสี่ แบบนี้ นี่คือได้เส้นแรกแล้วนะคะทุกคน โอเคเนาะ อันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะคะ ครูไม่ได้ลงละเอียดบนตัวเลขบนกราฟนะคะทุกคน ให้เข้าใจตรงกันว่าแต่ละช่องห่างกันทีละหนึ่งหน่วยเนาะ อ่ะ ต่อไปไปดูสมการที่สองอ่า สมการที่สองนี่สมการที่หนึ่ง อันนี้สมการที่สอง เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาหาจุดตัดแกนอะไรก่อนคะ แกน x ก่อน โดยให้ y เป็นศูนย์เหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอคัดลอกอันนี้มาเลย <laughs> อ่ะ ครูนกขี้โกงนะคะ นักเรียนยังเขียนได้เลย อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เพื่อความ อ่า รวดเร็วในการเขียนคลิปนะคะ ในการอัดคลิปทุกคน เอาเนาะ ทำไมมันก๊อปยากก๊อปเย็น อ่ะ เอาใหม่ นี่นะคะ หาจุดตัดแกน x ก่อนก็คือให้ y เป็นศูนย์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไป ชึบ เราก็แทนค่าลงไปในสมการเลยนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น สอง x บวก สาม y ก็เป็น สาม คูณ ศูนย์ นะคะ เท่ากับ เจ็ด ดังนั้นก็ได้ สอง x เท่ากับ เจ็ด นะคะ ลองหาร x ลองหารดู เนี่ย ก็คือ สอง คูณอยู่ เราก็ย้ายไปหารเลย เจ็ด หาร สอง ก็เป็นเท่าไหร่คะ สามจุดห้า อ่า ประมาณนี้ ทีนี้มาลองหาจุดตัดแกน y ดูนะคะ ลืมสรุปให้ ดังนั้นจุดตัดอะไรคะ จุดตัดแกน จุดตัดแกน x นะคะ ก็คือ สามจุดห้า กับ ศูนย์ นี่แบบนี้เราก็ได้มาแล้ว ชื่อขอลากโยงให้ดูนะคะ นี่ เส้นหนึ่งแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาหาจุดตัดแกนอะไรเอ่ย ต่อไป จุดตัดแกน y นะคะ นี่ จุดตัดแกน y ให้อะไรเป็นศูนย์คะ ให้ x เป็นศูนย์ เราก็ทำเหมือนเดิม นี่ จากสมการนี้นะคะ ก็ได้เป็น สอง คูณ ศูนย์ นะคะ บวกกับ สาม y เท่ากับ เจ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น สาม y เท่ากับ เจ็ด ทีนี้เราเอา สาม นะคะ ที่คูณอยู่ไปหาร เจ็ด หาร สาม ได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็หารดูนะคะ อ่ะ ลองตั้งหารดูก็ได้ นี่ ถ้ามันไม่ลงตัว เจ็ด หาร สาม สาม สอง เป็น หก ใช่ไหม ลบกันเหลือ หนึ่ง ใส่จุดเติม ศูนย์ สาม สาม เป็น เก้า ลบกันเหลือ หนึ่ง เติม ศูนย์ มันจะได้ประมาณ สองจุดสาม นะคะ ทุกคนเนาะ x ประมาณ สองจุดสาม มันจะหารได้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ y ประมาณ สองจุดสามสาม ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนาะ มันอาจจะแบบ ไม่ตรงเป๊ะๆนะคะเราก็มาลองดูนะคะเพราะว่าข้อนี้เขาให้ตอบแค่ว่าให้เขียนกราฟแล้วก็ให้ตอบว่ามีคำตอบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ เราก็ดูจุดตัดแกน x ก่อนนะคะก็คือ สามจุดห้า กับศูนย์ x เป็น สามจุดห้า x เป็น สามจุดห้า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สามจุดห้า ก็อยู่ประมาณไหนคะ ทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวขอใช้สีอื่นเนาะสีชมพูแล้วกัน สามจุดห้า ประมาณนี้ อันนี้เนาะคือ หนึ่ง สอง สาม สามจุดห้า ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคต่อไปนะคะจุดตัดแกน y ทุกคนทีนี้จุดตัดแกน y อันเนี้ยจุดตัดแกน y ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็น สองจุดสามสาม เนาะประมาณนะคะทุกคนนี่เราก็ไล่เลย นี่ก็เป็น x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ y เป็น สองจุดสาม สองจุดสาม ขึ้นไปด้านบนอันนี้หนึ่งอันนี้สองละ สองจุดสาม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณคร่าวๆนะคะนี่ นี่ประมาณคร่าวๆนะคะทีนี้เราก็ลากเลยค่ะลากเส้นตรงเลยนะคะเชื่อมนะคะเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี่ลากแบบนี้เลยปั๊บเมื่อกี้ครูจุดสีชมพูไว้เนาะอ่ะ ไม่ตรง นี่นะคะประมาณนี้ ลากให้มันผ่านจุด อ่าจุดทั้งสองนะคะแบบนี้ปั๊บนี่เราได้แล้วเส้นตรง เส้นที่สองนี่เส้นนี้คืออ่าสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับเจ็ดนะคะแบบนี้เนาะ อ่ะ ก็คือเส้นตรงมันจะยาวไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ทบทวนเรื่องเส้นตรงด้วยยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนเนาะจะเห็นว่านะคะวิธีการดูว่าเอ๊ะอันนี้มันมีคำตอบกี่คำตอบให้ดูตรงที่จุดตัดนะคะทุกคน อ่าจุดตัดของตรงนี้มันตัดประมาณนี้นะคะนี่ตัดประมาณนี้ค่ะทุกคน ชื่อตัดประมาณนี้นี่คือจุดตัด จุดตัดของกราฟจุดตัดก็คือจุดที่เท่าไหร่คะ x เป็นเท่าไหร่เอ่ย x เป็นสองนะคะหนึ่ง สองส่วน y เป็นเท่าไหร่คะ y เป็นหนึ่งนะคะเนี่ยนี่เราก็จะได้จุดตัดสอง หนึ่งดังนั้นถ้ามันมีจุดตัดแค่จุดเดียวแบบนี้นะคะทุกคน มันมีจุดตัดแค่จุดเดียวดังนั้นเราตอบได้เลยนะคะว่าระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนี้นะคะมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวนั่นคือ x เป็นเท่าไหร่คะ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งนะคะเราก็ตอบไปเลยค่ะ อันนี้ อาจจะเขียนคุณครูขอเขียนไว้ตรงตรงไหนดี <laughs> ไม่มีพื้นที่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลบตรงส่วนนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้คุณครูขอลบเลยนะอันนี้ขอลบเลย ทันไหมเอ่ย เดี๋ยวเผื่อนักเรียน นี่ ขอลบเลยดีกว่าชึบอ่ะลบเลยแล้วก็ตอบเลยนะคะว่าตอบนะคะตอบ คำตอบนะคะเนาะระบบ สมการ เชิงเส้นสองตัวแปรนี้ มีคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะคะ คือนะคะ สอง หนึ่ง นะคะ x เป็นสอง แล้วก็ y เป็นหนึ่ง นั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการวิธีการเขียนกราฟนะคะ วิธีการเขียนกราฟเนาะสำหรับข้อที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สองกันค่ะทุกคน นี่ไปดูข้อที่สอง นี่ข้อที่สอง การที่เขียนกราฟเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอสร้างสร้างก่อนเนาะ สร้างอ่าแกนก่อนก็คือมีแกน x นะคะ เอ้ย มีแกน y แกนตั้งคือแกน y นะคะทุกคน ส่วนแกนนอนคือแกน x อ่ะ มาเริ่มใหม่เนาะ ข้อที่สองตรงนี้ ชื่อ คือมีทั้งหมดสองสมการเช่นเดิม อ่ะ ครูแบ่งออกเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวค่อยลบ เขียนเสร็จแล้วเราค่อยลบออกไปนะคะ แบ่งออกเป็นสองฝั่งเหมือนเดิม อ่ะ แบ่งเส้นก็ดันไม่ตรงอีก ปั๊บ มาแบบนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ สมการแรกนะคะ ก็คือ y บวก x เท่ากับลบสองทุกคน ถ้าครูให้นะคะ ให้ x เท่ากับศูนย์ ก็คือครูจะหาตัด หาจุดตัดแกน y ก่อนเนาะอันนี้ หรือว่าเราจะให้ y เท่ากับศูนย์ก่อนก็ได้ อ่ะ y เท่ากับศูนย์ ก็จะได้ นี่จะได้ อ่า ศูนย์บวก x เท่ากับลบสอง ดังนั้น x นะคะ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับลบสอง จุดตัด เขาเรียกว่าอะไร จุดตัดแกน x คือ นี่ คือลบสองกับศูนย์ จบแล้ว พอได้จุดตัดแกน x อ่ะ เราเอาใหม่นะคะ เราหาจุดตัดแกนอะไรต่ออีกเอ่ย หาจุดตัดแกน y นะคะ หาจุดตัดแกน y เนาะ สมการนี้ผ่านไปเนาะ นี่ ครูให้ต่อไปครูให้ x เท่ากับศูนย์แบบนี้ ก็จะได้ นี่จะได้ y บวกศูนย์เท่ากับลบสองนี่นะคะ แทนลงไปในสมการนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะได้เป็น y เท่ากับลบสอง ดังนั้นจะได้จุดตัดนะคะ นี่ นี่ จุดตัดแกน y นะคะ คือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนกราฟเลยค่ะทุกคนเนาะ เราก็มาเขียนกราฟเลยนะคะ ดูนะ เส้นแรกจุดตัดแกน x นะคะ จุดตัดแกน x ก็คือลบสอง แต่ละช่องห่างกันทีละหนึ่งหน่วยเนาะ ถ้าเป็นลบทุกคน อันนี้คือศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงนี้ อันนี้คือจุดศูนย์กลาง ถ้าเป็นลบ ถ้า x เป็นลบอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ x เท่ากับลบสอง หนึ่ง สอง นี่ อันนี้คือลบสอง เนี่ยจุดตัดแกน x ได้แล้ว อันเนี้ยผ่านไป ต่อไปจุดตัดแกน y x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองทุกคน x เป็นศูนย์คือเริ่มต้นที่ตรงนี้ y เป็นลบสอง ลบคืออยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนเป็นบวกเนาะ เราก็ไล่เลย หนึ่ง สอง นี่ เห็นไหม นี่เราได้แล้วนะคะ จุดสองจุดนี้นะคะ คือจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y ทีเนี้ยเราก็ลากเส้นตรงนะคะที่จะเชื่อมระหว่างสองจุดนี้เลย โอ้โอ นี่เชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้เลย ชอบไปแบบนี้ เนี่ยได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือสมการแรกก็คือ y บวก x เท่ากับลบสองทุกคน ต่อไปทุกคน อ่ะถ้าทุกคนลองทำอีกเส้นเส้นหนึ่งดูอ่ะอันนี้คือคือ สอง y บวก สอง x เท่ากับลบสี่ อันนี้คือสมการอีกสมการหนึ่งค่ะนี่ อันนี้คือสมการอีกสมการหนึ่งนะคะเราก็ เราก็ทำในลักษณะเดิมเลยค่ะทุกคน ทำในลักษณะเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะเราจะได้จุดตัดเหมือนกันนะคะเราจะได้จุดตัดแกน x เหมือนกันและจุดตัดแกน y เหมือนกันนะคะดังนั้นกราฟที่ได้อะทุกคนเนี่ยเขาจะมีความ อ่าทับกันสนิทแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเขาจะทับกันสนิทแบบนี้เลย เนี่ย ถ้ามันทับกันสนิทแบบนี้ y บวก x เท่ากับลบสองเนาะ นะคะข้อนี้จริงๆเราสามารถดึงสองออกมานี่ก็ได้นะมันคือสมการเดียวกันนะคะ ถ้าถ้าลองดึงสองออกมานี่นะก้อนแรกก็เหลือ y ใช่ปะ ก้อนที่สองดึงสองออกมาแล้วก็จะเหลือ x แบบเนี้ยก้อนนี้ก็เป็นลบสี่ทีเนี้ยมันเป็นก้อนที่มันคูณกันแบบเนี้ยเราลองเอาสองที่คูณอยู่ใช่ไหมเอาไป หารนะคะย้ายข้างไปก็จะเป็นลบสี่หารสองก็เป็นลบสอง จะเห็นว่ามันเป็น สมการเดียวกันค่ะทุกคน นี่มันเป็นสมการเดียวกันกับสมการที่หนึ่ง นะคะดังนั้นข้อนี้มันเป็นเส้นเดียวกันมันต้องทับกันสนิทแน่นอนนะคะถ้าทับกันในกรณีที่มันทับกันสนิทสนิทแบบนี้นะคะดังนั้นระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนี้นะคะจะมีคำตอบที่แบบ เยอะนะคะก็คือมีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะขออนุญาตลบนะคะตรงที่เราโน้ตไว้เนาะนี่เดี๋ยวขอลบตรงนี้แล้วก็จะเขียนตอบให้ดีๆนะคะ อ่ะอันนี้เขียนตอบเลยนะคะก็คือตอบ ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนี้อ่า มีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะ อ่ะโอเคเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวทีนี้ต่อไปไปดูข้อที่สามก่อนนะคะเดี๋ยวข้อหนึ่งถึงข้อสามเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะพาทำอย่างละเอียดนะคะส่วนข้อถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเป็นกราฟมาให้อ่านนะคะทุกคน อ่ะไปดูข้อที่สามก่อนนะคะอ่าข้อที่สามแบ่งออกเป็นสองฝั่งเหมือนเดิมทุกคนเพราะมันมีสองอ่าสองสมการนะคะ <laughs> มีสองสมการนั่นเองนี่อ่ะสมการแรกก็คือ x ลบ สาม y เท่ากับหกนะคะนี่คือสมการแรกอ่ะสมการที่สองก็คือ สอง x ลบ หก y เท่ากับแปดนะคะอ่ะสมการแรกนะคะเดี๋ยวคุณครูหาจุดตัดแกน x ก่อนนะคะเดี๋ยวครูหาจุดตัดแกน x ก่อนโดยการให้ y เท่ากับศูนย์นะคะแล้วก็จะได้ทุกคนเดี๋ยวขอซูมตรงนี้นะนี่จะได้ x นะคะลบสามคูณศูนย์นะคะเท่ากับหกดังนั้น x ของเราก็เท่ากับหกค่ะทุกคนก็จะได้จุดตัดแกน x นะคะนี่แกน x คือ x เป็นหก y เป็นศูนย์จบแล้วนี่ง่ายปะต่อไปนะคะหาจุดตัดแกน y โดยให้ x เป็นศูนย์ค่ะแล้วก็จะได้นี่ก็จะได้เป็น x นะคะ x เป็นศูนย์เนาะก็เป็นศูนย์แหละอ่ะศูนย์ลบ สาม y เท่ากับหกนี่นะคะแทนลงไปในสมการนี้เราก็จะได้เป็นลบ สาม y เท่ากับหกนะคะทุกคนดังนั้น y จะเท่ากับอะไรเอ่ยย้ายลบสามที่คูณอยู่ค่ะทุกคนไปทำอะไรคะไปหารหกหารลบสามก็เป็นลบสองดังนั้นนะคะจุดตัดแกนอะไรคะแกน y นะคะคือ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองนั่นเองนะคะแล้วเราก็มาเขียนเลยค่ะทุกคนมาเขียนกราฟเลยนะคะเดี๋ยวตีแกนก่อนนี่ <laughs> ตีแกนก่อนออกมาตีแล้วเจ็บไหมเนี่ย <laughs> อันนี้แกน x นะคะพูดไปเรื่อยนะคะอันนี้แกน y นะคะอ่ะ x เป็นหกนะคะ y เป็นศูนย์อ่ะเราก็ไล่เลยห่างกันทีละหนึ่งหน่วยอันนี้คือศูนย์เนาะเริ่มต้นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ไปนี่อ่ะเอาเอาสีแตกต่างดีกว่าเนาะเช็คอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคหก ศูนย์นี่คือจุดตัดแกน x นะคะต่อไปจุดตัดแกน y x เป็นศูนย์นะคะ y เป็นลบลบสองนี่ x เป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตรงนี้ทีนี้ y เป็นลบก็ลงข้างล่างเลยค่ะนี่หนึ่ง สองก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่แล้วก็ลากเส้นเชื่อมเลยนะคะระหว่างจุดตัดทั้งสองนั่นเองปั๊บไปแบบนี้ทุกคนพอดีไหมอ่ะไม่ได้ <laughs> เอาลากใหม่นะคะลากลากใหม่นี่นะคะสมมุติว่ามันผ่านจุดกึ่งกลางของจุดตัดเลยอ่าไม่ได้อีกนะคะลากใหม่อีกนะคะทุกคนถ้าใช้ไม้บรรทัดมันจะง่ายกว่าใช้ iPad นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้คือเส้นตรงนะคะของอ่าสมการแรกก็คืออ่า x นะคะลบ สาม y เท่ากับหกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปดูสมการที่สองทุกคนนี่อ่ะครูก็ดำเนินการเหมือนเดิมเลยนะคะครูหาจุดตัดแกน x ก่อนโดยให้ y เท่ากับศูนย์ค่ะก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหกคูณศูนย์เท่ากับแปดนะคะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับแปดดังนั้น x ก็จะเท่ากับย้ายสองที่คูณอยู่ไปหารค่ะเป็นสี่ ก็จะได้จุดตัดแกน x ค่ะทุกคน นี่คือ x เป็นสี่นะคะ y เป็นศูนย์ เรียบร้อยทุกคนต่อไปนะคะหาจุดตัดแกน y ค่ะโดยให้ x นะคะเท่ากับศูนย์นะคะก็จะได้ นี่จะได้ อ่าสองคูณศูนย์นะคะลบหก y เท่ากับแปด y เดียวนะคะย้ายลบหกนะคะนี่อันนี้ตัดกันเป็นศูนย์แล้วเนาะ ทีเนี้ยย้ายลบหกตัวตัวนี้ค่ะที่คูณอยู่นะคะย้ายไปหารเลยค่ะทุกคนก็จะเป็นแปดหารด้วยลบหกค่ะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับอ่ะตัดทอนก็จะได้เป็นลบเอาสองไปหารนะคะ สอง สี่เป็นแปด สอง สามเป็นหกนะคะก็เป็น อ่าลบสี่ส่วนสามก็ประมาณหนึ่งกว่าๆนะคะทุกคนอ่ะหนึ่งกว่าๆทีนี้เราลองมา อ่าลงจุดดูนะคะอันนี้คือจุดตัดแกนอะไรนะเมื่อกี้จุดตัดแกน y คือ x เป็นศูนย์นะคะ y เป็นลบสี่ส่วนสามนะคะแล้วก็มาลองเขียนดูนะคะเขียนลงตรงนี้เลยนะคะได้เส้นยังไงอ่ะดูอันแรกก่อนจุดตัดแกน x นะคะ x เป็นสี่นะคะทุกคนนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะส่วนอันนี้ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสี่ส่วนสามนี่ x เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ y เป็นลบสี่ส่วนสามประมาณลบหนึ่งกว่าๆนะคะลงข้างล่างอันนี้คือหนึ่งส่วนอันนี้คือหนึ่งกว่าๆก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ลากเลยค่ะทุกคน ลากเส้นนะคะตรง อ่า เป็นแบบนี้เลยเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนะคะแบบนี้ นี่ อันนี้คือเส้นของสมการที่สองนะคะคือสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ หก วาย เท่ากับแปด ทุกคนนะคะจะเห็นว่าทุกคนอันนี้คือมันจะถ้าเราลองลากกันแล้วอันนี้มันจะเป็น เส้นตรงที่มันขนานกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนาะจะเป็นเส้นตรงที่ขนานกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือไม่มีจุดตัดเลยดังนั้นอันเนี้ยจะไม่มีคำตอบนะคะอันเนี้ยไม่มีคำตอบเราสามารถตอบได้เลยอ่ะทุกคนตอบเลย อันนี้ก็คือไม่มีคำตอบนะคะ ขอเขียน ย่อๆเลยแล้วกันนะคะ ประหยัดเวลานะคะสำหรับคลิปคลิปนี้อันเนี้ย เรียบร้อยนะคะไม่มีคำตอบนะคะทุกคนต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปนะคะเดี๋ยวเป็นข้อสี่ข้อห้าข้อหกเนี่ยเดี๋ยวให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองเนาะอันนี้ก็คือใช้ลักษณะเดียวกันเลยก็คือหาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y ก่อนแล้วก็ลงกราฟนะคะถ้าทุกคนลงกราฟแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะเอากราฟที่ทำไว้แล้วนะคะทำไว้แล้วมาให้นักเรียนลองอ่านดูเนาะอ่ะเดี๋ยวดูกัน อ่านี่นะคะ ถ้าทุกคนลองทำแล้วจะจะได้กราฟในลักษณะนี้เลยสำหรับข้อที่สี่ จะเห็นว่าทั้งสองนะคะ ทั้งสองของสมการตัวเนี้ยนะคะ เวลาเราลองทำแล้ว เหมือนทำแบบเหมือนข้อหนึ่งถึงข้อสามที่ผ่านมา จะเห็นว่าเส้นมันทับกันสนิทเลย อย่างนี้จำได้หรือเปล่าเอ่ย เราต้องตอบว่ายังไงคะสำหรับข้อที่สี่ ถ้าทับกันสนิทต้องตอบว่ามีคำตอบที่อะไรคะ มีคำตอบที่มากมายนะคะ ก็คือเราตอบเลยก็คือ มีอ่าคำตอบมากมาย นี่มีคำตอบมากมายนะคะ ไม่จำกัดนะคะ เพราะ เส้นมันทับกันตลอดเลยค่ะทุกคนเนาะสำหรับข้อที่สี่ ต่อไปไปดูข้อที่ห้าค่ะ อ่านี่ ถ้าเราลองทำแล้วทุกคนข้อนี้คล้ายๆกับข้อที่ไหนคะที่ผ่านมา เนี่ยนะคะ จะเห็นว่ามีเส้นตรงสองเส้นนะคะ เห็นไหมสร้างออกมา สมการแรกนะคะ สร้างด้วยเส้นสีชมพู สมการที่สองสร้างด้วยเส้นสีเงินนะคะ ทุกคนทำได้แบบนี้หรือเปล่าเอ่ย อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่มันขนานกันนะคะ ถ้าขนานกันเราต้องตอบว่ายังไงคะ ถ้าขนานกัน ต้องตอบว่าไม่มีคำตอบนะคะ เพราะไม่มีจุดตัดเลยนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะ ไม่มีคำตอบ นี่สำหรับข้อที่ห้าผ่านไปเนาะทุกคน ต่อไปไปดูข้อสุดท้ายคือข้อที่หกนะคะสำหรับข้อหนึ่งใหญ่ นะคะ นี่ข้อนี้นะคะ ถ้าเราสร้างแล้วนะคะ จะเห็นว่าทั้งสองเส้นมีจุดตัดทุกคน มีจุดตัดแค่จุดจุดเดียว ซึ่งจุดตัดจุดนี้อ่านว่าจุดตัดอะไรเอ่ย นี่ ดูที่แกน x ก่อนนะคะ นี่จุดจุดนี้ดูที่แกน x x เป็นสี่นะคะทุกคน x เป็นสี่ส่วน y อะไปหาแกน y y เป็นลบสอง ทุกคน ดังนั้นอันเนี้ยมีหนึ่งคำตอบนะคะ ก็คือ x เป็นสี่และ y เป็นลบสองนั่นเองนะคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ตอบนะคะ มีคำตอบเดียวนะคะ มีคำตอบ หนึ่งคำตอบก็ได้นะคะ คือ x เป็นสี่นะคะ y เป็นลบสอง ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปคู่อันดับเลยนะคะทุกคน โอเคเนาะสำหรับอ่าแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อที่หนึ่งใหญ่ก็ ประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือการทำให้เราได้ฝึกการในการเขียนกราฟนะคะทุกคน ฝึกการเขียนกราฟแล้วก็อ่านกราฟนะคะ แต่ว่าวิธีการหาคำตอบถามว่าถ้าทำใช้วิธีแบบกราฟเนี่ยมันมันจะใช้เวลานานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเรียนไปลึกๆเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าวิธีการแก้ระบบสมการเนี่ยมันมีวิธีหลายแบบนะคะทุกคนเนาะ แต่ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแค่นี้นะคะ ทุกคนก็พาทุกคนมาลองเขียนกราฟแล้วก็อ่านคำตอบดูนะคะ ติดตามใหม่ในข้อถัดไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ